เตรียมพร้อมกันหรือยัง เธอทากันแดดมาหรือยังหน้าไหม้แน่ๆ
โทษนะครับ
ครับ
จะได้รู้ว่ามันโยกนะ
คุณส่งสิปวดขี่ไหมวะ จริงๆนะเนี่ย พูดจริงพูดจริงหวานเจี๊ยบ พร้อมกัน ไปกันแล้ว ไป
ออกแบบทุกคนนะครับ เดี๋ยวหน้ามืดออกแบบ
ก้มหน้าแล้วเหยียดขามาด้านหลังนะไม่ต้องตีน้ำนะไม่ต้องเก่ง1 2 3มือ แยกเท้าหน่อยแยกเท้า แยกเท้าออก เอาลอยตัวได้นะ โอเคก้มหน้าลง โอเคครับไม่ต้องตีน้ำไม่ต้องตีน้ำไม่ต้องตีน้ำก้มหน้า
ลอยไปเรื่อยๆ มีคนตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว ตอนเรามาทริปแรกก็ รอบแรก8 โมงกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รอบนี้ก็ คนค่อนข้างเยอะพอสมควร
แม่น้ำตื้นครับเดี๋ยวเราเล่น SUP board
ได้สบาย เฮ้ย ไปขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยว พี่เขาบอกให้ดึงให้นั่นเลย โย ไปแยกไว้ก่อนขีนท้ายเรือนะ มาครับมา
ไปด้วย ไปหนูไว้
มาดิลุงพาขึ้น
หนูจะมาขึ้นเรือหนู หนูจะมาขึ้นเรือสีฟ้าหนู
เออมี เสื้อขึ้นนี่เออต้าแอนต้าแอนต้าเดี๋ยวมานั่ง
ไอ้ยา หนูพายไม่เป็นน่ะ
มาดีพ่อจะซื้อ ถือกล้องให้ หันไปข้างหน้า
ไปเลยไปเลย โชคดีเรือคว่ำแน่นอน พ่อ พ่อพรุ่งนี้มาอีกได้ไหม
มาอีกได้ไหมมาอีกรอบไหม
หาเปล่า
ได้ไหมอ่ะแม่หนูไม่อยู่ที่หนวด
ก็เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวให้แม่ไปพักที่รีสอร์ทก่อนแล้วเราก็ไปเที่ยวกับพี่สองรอบ
ไป
ไปไหม
กลับไปแล้วบางครั้งก็ต้องกินยาพาราก่อนนะ ปรับอุณหภูมิในร่างกายให้มันดีขึ้น